จ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ผัดผักแป้นใส่ปลาดุก อุ๊บปลานะจ้ะจินเฮ็ดน้ำมนต์มนช่องชีวิตคนไตยในต่างแดนแฟนจินเองนะจ๊ะนะ อุ๊บปลาดุกก่อนกินจินกะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากินกันเลย โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องใส่ผักแป้นอร่อยมากๆหอมๆใส่ถั่วเน่านำพี่น้องมีข้าวเหนียวนำจ้ะนี่นึ่งใหม่ๆเลย มากินกันเลยค่ะ นี่ ข้าวเหนียวมันนึ่งใหม่ๆเลยจ้ะนี่ ร้อนๆเลยควันออกเลยพี่น้อง มากินกันเลย ผักแป้นหอมผักแป้นจินปลูกเอง ข้าวเหนียวยังควันออกอยู่เลยพี่น้อง มาจ้ามาอร่อยอร่อย น่าอร่อยที่สุด มื้อนี้กินผัดปลาดุกอย่างเดียวนะจ๊ะ ผัดใส่บะเขือเทศน้ำใส่ถั่วเน่าสูตรมนต์อ่ะจ้ะ สูตรบ้านทางเหนือเขาอ่ะ อันนี้ก็ปลาดุก เนี่ยปลาดุกปลาดุก แซ่บรู้จัก กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด เนี่ยเนื้อปลาดุก เนี่ยน่ากินป่ะจ๊ะ ผัดใส่ผักแป้นนี่แซ่บดี นี่ปลาดุกปลาดุก ปลาละย่างหลายเลยพี่น้องนะกินใส่เป็นโตบักใหญ่เลย นี่ หอมๆเลยจ้ะ มันมีทั้งถั่วเน่าเนาะ ใส่เกลือกับชูรสพอ บ้านมนเขาจะเอิ้นว่า อุ๊บปลา อุ๊บปลานะจ๊ะเนาะ เหมือนมนเฮ็ดเลยผักแป้น เฮ็ดฮ้อน มันเฮ็ดใหม่สุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ อยู่จ้ะนี่พี่น้อง กินก็ต้องใส่ช้อนตักเอา ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ อะ อร่อยมาก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน เนื้อปลาดุก โอ้โห เนื้อปลาดุกมันฮ้อนอยู่เนาะจ้ะ เนื้อปลาดุก เนื้อปลาดุกแล้วก็กินผักแป้น ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บๆ เอาผักแป้นมาขยำใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่ถั่วเน่า ใส่บักเขือเทศก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็เอาปลามาคลุก เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปผัด ปลาดุก ปลาดุก นี่เลยปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ผักแป้น ปลาดุกก็เปื่อยดีดีเด้อจ้ะเนี่ย มันๆปลาดุกแล้วก็หอมถั่วเน่า แซ่บ อร่อย อร่อย ใส่เนื้อปลานำ จินมักกินผักแป้น ใส่ผักแป้นหลายๆ ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปลาดุกมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่มัน เอามาผัดอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแซ่บ โอ้ย แมลงวัน แมงวันก็อยากกินนำเด้จ้ะเนี่ย <laughs> ปลาดุก ใส่ขมิ้นนำจ้ะ มันสิออกเหลืองๆ สีมันสิน่ากิน สีมันจะน่ากิน ใส่ขมิ้นนะจ๊ะเนาะ โอ้โห จานบักใหญ่เลยพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า สำหรับผัดอุ๊บปลา เรียกอุ๊บปลาบ้านมนนะจ๊ะ ผักแป้นใส่ปลาดุกนะจ๊ะเนาะ ก่อนไปจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า